พูดถึงประกันรถยนต์ชั้น2บวกและ3บวกกันหน่อยครับ ที่บอกว่าซ่อมเขาซ่อมเรา ในกรณีรถชนกับรถเนี่ยหมายถึงอะไรคลิปนี้มีคำตอบครับคำว่าซ่อมเขาซ่อมเราเนี่ยไอ้ซ่อมเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะประกันทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชั้น1 2บวก3บวกหรือชั้น3เนี่ยจะซ่อมให้คู่กรณีอยู่แล้วครับแต่ในกรณีที่ซ่อมรถเราย้ำนะครับผมพูดถึงกรณีที่ซ่อมรถเรานะในนิยามของประกันรถยนต์ชั้น2บวกและ3บวกเนี่ยจะซ่อมรถเราก็คือเราเนี่ยจะต้องชนกับรถด้วยกันนะ คำว่ารถนะครับก็คือยานพาหนะทางบกครับแล้วอะไรบ้างล่ะที่เรียกว่ายานพาหนะทางบกยกตัวอย่างครับอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เก๋งกระบะ6ล้อ10ล้อหัวลากหางพ่วง คำว่าพ่วงนี่หมายถึงหางพ่วงที่ไปจอดอยู่ข้างทางด้วยนะครับรวมถึงรถไฟนะครับรถรางนะครับรถโฟล์คลิฟต์ครับรถที่ใช้ในการเกษตรครับพวกรถอีแตนรถไถนาแบบนี้นะครับถ้าเราชนกับรถพวกนี้นะครับบริษัทประกันเนี่ยจะซ่อมให้ทั้งเขาและเราครับไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกเคลียร์นะครับเรื่องการซ่อมรถเรานะครับของประกันรถยนต์ชั้น2บวกและ3บวกท่านไหนนะครับที่ไม่เคลียร์นะครับยังมีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะครับต้องการคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจนทักมาหาผมครับอุดมศักดิ์ประกันภัยที่นี่เราคือมืออาชีพด้านประกันภัยถ้าเป็นเรื่องประกันภัยไว้ใจผม